สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูบนกันอีกสูตร เดี๋ยวบนอีกสองสูตรเราจะสลับลงล่าง ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้าคำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย บน จับคู่สาม บนสาม จับคู่ ประจำวันที่สอง ทับ ทับหกแปด ทับหนึ่งทับหกแปด เราจะมาย้อนดูที่ หนึ่งแปดเจ็ดสองสองหนึ่งเนาะ หนึ่งแปดเจ็ด สองสองหนึ่ง สามแปดล่าง ล่างสามแปดเราจะใช้แสนหนึ่งครั้ง ร้อยบน สิบบน หน่วยบน สิบล่างสองครั้ง บวกสองคงที่ใช้เลขเยอะขนาดเลยหน่วยแสนหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกสี่คงที่ ที่ยักยักนี่แปลว่าคงที่ด้วยจ้ะเพราะว่า <laughs> ขี้เกียจเขียนแล้ว อันนี้ก็คงที่เหมือนกัน ก็คือเอามาเขียนลงใต้นี่เนาะ หนึ่งบวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกหกบวกสองเท่ากับ หนึ่งบวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกสี่คงที่ แสนพันหน่วย แสนพันหน่วยก็คือหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกไปหนึ่งแต้มเป็นห้า เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สี่ห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่ง จับคู่กันก็คือสี่สาม สี่สี่ สี่ห้า ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า หลักร้อยของเราก็ใช้สูตรเดิมสูตรเดิม หลักร้อยของเราใช้แสนเนาะ แสนหนึ่งครั้งก็คือหนึ่ง หน่วยที่หนึ่งก็คือ หก ร้อยที่สอง ก็คือเก้า บวกหนึ่งคงที่ เก้าสิบ หกเจ็ด เจ็ดแปดเก้า หลักร้อย ส่วนที่แปดเนาะ เจ็ดแปดเก้าก็คือ สี่สาม เรียกออกไปก็คือเจ็ดสี่สาม แปดสี่สาม เก้าสี่สาม ถ้าจะเอาตัวเดียวมันมันเหงา <laughs> เออมันดัดอยู่ใส่วะ ขีดให้มันตรงๆหน่อยสิ เออ เลขออกไปที่แปดสาม สี่สาม แปดสาม มาเหมือนเดิม เลขที่ออกก็คือ หกหกเก้า แปดสี่สาม หกหกเก้า แปดสี่สาม ล่างไปที่หกหนึ่ง หกหนึ่ง ใช้เมื่อเดิมแสนหนึ่งครั้ง ร้อยสิบหน่วย สิบสองครั้ง บวกสองคงที่ นี่นะคะ แสนหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง หน่วยบวกสี่คงที่ ก็คือ หกบวกแปดบวกสี่บวกสาม หกหกเป็นสิบสอง บวกสองคงที่ หกบวกเก้าบวกสามบวกสี่ เท่ากับ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็น ห้า หก บวกหนึ่งแต้มเป็นหก สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสอง สาม สี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ จับคู่กันก็คือห้า หก ห้าสาม ห้าสี่ว่าห่างกันพ้นเนาะ หกสอง หกสาม หกสี่บวกตัวเดิมกับตัวเดิม แต่พอจะเอาจริงๆไม่รู้จะมาตัวไหน หลักร้อยเราใช้ หก บวก หกบวกห้า บวกหกบวกห้า แสนเนาะ แสนบวกหน่วยหนึ่งบวก ร้อยสอง บวกหนึ่งคงที่หลักร้อยได้จากหนึ่งร้อย ก็คือหก แสนหนึ่งครั้ง แสนก็คือหก หน่วยหนึ่งก็คือหก ก็คือห้า บวกกันเท่ากับหกบวกหกเป็นสิบสอง ห้าแล้วหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าเหมือนเดิมเห็นไหมนี่แหละ สาเหตุที่เอาเจ็ดกับเก้าตัดแปดทิ้งว่ามันออกแล้ว ออกเฉยแปดคือเก่า เจ็ดหกสาม แปดหกสาม เก้าหกสาม ตัวนี้แต่ไม่ไม่ได้เอาดิ ตัดทิ้ง เลขออกไปที่หกสาม <laughs> แม่นมากเลย ขีดเพื่อให้มันตรงก่อน ต่อมาที่เราจะเอา ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด แปดหกสาม ล่างไปที่สองหนึ่ง แสนหนึ่งครั้ง ร้อยสิบหน่วย สิบสองครั้ง สิบล่างสองครั้ง บวกสองคงที่ โอ้ แสนพัน บวกสี่คงที่ ก็จะประมาณนี้ ศูนย์แปดหกสามสอง ศูนย์แปด หก สาม สี่สอง ศูนย์เจ็ด สามสี่ เท่ากับ ศูนย์เจ็ดสามสี่ บวกสี่คงที่ นี่บวกสองคงที่ สี่บวกหกเป็นเจ็ด สี่บวกหกเป็นสิบ แปดบวกสามแปดแล้วเก้าสิบสิบเอ็ดได้หนึ่ง มัน ผิดบนนี้ผิดบนนี้ศูนย์บวกแปดบวกหกบวกสาม บวกแปดบวกหกบวกสาม สองสองเป็นสี่ เป็นสองอีก สิบสิบเหลือสาม หกบวกสองเป็นสิบหกบวกสี่เป็นสิบเหลือสาม สาม สี่ตัวนี้ไม่ใช่ เจ็ดบวกสามเหลือสี่ ห้า หก สี่ห้าหกอีกแล้ว จับคู่ก็คือสามสี่ สามห้า สามหกไม่ใช่ว่าอันเดียวกันได้นี่ คนละสูตรแต่มาคือกันแท้ละ สี่สี่ สี่ห้า สี่หกไม่แน่เด้อสี่สี่ หลักร้อยของเราก็เหมือนเดิมแหละใช้แสน แสนคือศูนย์ แสนคือศูนย์ ศูนย์เจ็ด หนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์บวกเจ็ดบวกหนึ่งหลักร้อยได้นี่ ร้อย ตัวนี้นะคะ หลักร้อยศูนย์นี้นะคะ ไม่ได้เขียนลงซ้ำอีก เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดเอามาแปดอีกแล้ว แปด เก้าศูนย์แปดจะมาอีกแล้ว แม่นวะ ใช่ไหม ศูนย์ บวกหน่วยที่หนึ่งบวกร้อยที่สอง บวกตามไปหนึ่งคงที่ หลักร้อยก็คือเจ็ด บวกหนึ่งก็เป็นแปด แปดเก้าศูนย์อีกเอาจะมาตัวไหน ก็ไปที่หกสี่สี่หกนะคะ สี่สี่สามหกหกสาม จับใส่ตัวเดียวด้วยจ้ะ แปดสี่หก เก้าสี่หก ศูนย์สี่หก แปดสี่สี่ เก้าสี่สี่ ศูนย์สี่สี่ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ ที่ชอบนะคะตัวนี้ กันไว้ จัดหมดนี่แหละ ตัวนี้ไม่เอา ตัวนี้ไม่เอา ตัวนี้ไม่เอาเอาเอาแค่เนี้ย เอาไปที่ ศูนย์สี่สี่มันเคยออกเลยศูนย์สี่หก ศูนย์สี่หก จัดไปเลยชอบตัวไหนก็เลือกเอาไปตัวนั้น ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า